คงไม่มีร่างกายให้เห็นหน้า เหลือแต่เพียงความทรงจำก่อนอำลา และคุณค่าที่ผูกพัน ขอให้พ่ออุ้ยเลิศ ท้าวอุ่นเรือนที่ลับล่วง สถิตห่วงเมืองแมนแดนสวรรค์ เสวยสุขทิพย์สถานนานนิรันดร์ ขอพบกันร่วมญาติชาติหน้าแท้ ครับ ให้เป็นประธานนะครับ จะได้กดสวิตช์เพื่อจุดประสุมเพลิงนะครับ กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้า ท่านพระครูสุภัทรกิจจภรณ์ เจ้าคณะตำบลบ้านกลาง เจ้าวัดวัดลองซาว เป็นประธานกดสวิตช์เพื่อจุดประสุมเพลิง กราบนิมนต์ครับ
ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ ตัณหะ กะตะโม โต ยังกิญจิ รูปัง อตีตานาคตะปัจจุปันนัง อัชฌะตัง วา ปะหิทธา วา สุขุมัง วา หีนัง วา ปะณีตัง วา ยัง ดูเร วา สันติเก วา ตะเทกะจัง อภิสัญญูหิตวา ขิปปิตวา ยัง วุจจติ รูปขันโธ
ครับ ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกๆ ท่านนะครับ ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ต่างจังหวัดก็ดี ต่างหมู่บ้านก็ดีนะครับ ทางเจ้าภาพลูกหลานของพ่ออุ้ยเลิศ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เมื่อท่านกลับบ้านก็ขอเดินทางด้วยความปลอดภัย กลับต่างจังหวัดก็ขอให้มีโชคมีชัยนะครับ